ISUZU DMAX นะครับตัว 1.9 นะครับเครื่องเดิมเครื่องดีสภาพสวยเปลี่ยนน้ำมันนะครับตัวนี้นะครับผมบอกเลยนะสีดำด้วยหายากนะครับมีคันเดียวนะครับปกติจะสีขาวกับสีบรอนซ์เนาะวันนี้สีดำ rare item เลยและเป็นเกียร์ออโต้นะครับ สวยเดิมยกสูง Highlander ครับตัวนี้ได้ปี 22 ด้วยนะครับปีใหม่นะไม่ได้ปีเก่าเลยนะครับทะเบียน 5039 ทะเบียนนี้นะครับหน้าใหม่สภาพกริบไฟหน้าดูครับกริบมากสวยมากฝากระโปรงสีสันผิวพรรณรถเดิมๆนะครับราคาอยู่ที่ 699,000 นะครับผ่อนประมาณ 13,000 นะ 13,000 ไมล์ 18,000 ดูดิครับไมล์ 18,000 รถจดทะเบียนปี 2565 นะครับ 2565 นี่ 68 น้องก็ 3 ปีเองนะครับ และ warranty ศูนย์เนี่ยแถมให้ได้ด้วยนะครับอยากได้แบบไหนจัดได้เลยนะครับ ไฟหน้าสภาพสวยงามนะครับโครมสวย body เดิมรถสวยมากมีดูดีมีออร่าเลยอะสีดำ นะครับ เป็นตัวยกสูงด้วยแม็กซี่ตัว Y ขอบ 18 ครับ คันนี้เดิมๆหล่อๆระบบเบรก ABS ยางปี 22 ตรงปีตรงรุ่นนะครับถือว่าสวยเลยนะครับดอกยังนิ่มอยู่เลยปกตินะ กระจกสภาพเดิมนะครับ กระจกสภาพเดิมนะครับสีสันผิวพรรณรอบรถดูเลยครับเดิมๆแบบนี้นะครับเครื่องถึกทนสภาพสวยงามนะครับเป้รับประกันให้ว่ารถเดิม ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับกระจกนะครับนี่ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวโตหูจับเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับเป็นโครเมียมนะนี่เดิมๆมีเบ้ากันรอยด้านในให้ครบนะครับ ด้านหลังมีแม็กไลเนอร์ให้พร้อมนะครับแม็กไลเนอร์ของ GI ด้วยนะครับบอกเลยหนาทนไม่ แล้วเป็นรอยยากนะครับด้านท้ายนะครับตัวนี้จะมีกล้องถอยให้เห็นไหมกล้องถอยมีครบ นะครับสวยจริงนะครับคันนี้ บอกไปได้เลยนะครับสภาพสวยงามนะไฟทงไฟท้ายไฟเบรกทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ เปิดแคปเปิดท้ายให้ดูนะครับโครงสร้างเดิมๆนี่ครับสภาพสวยงาม สวยงามนะครับ D-Max ไม่มีประมาณ20 คันนะนี่ครับเดิมๆไหมตะคูตะเข็บรอยต่อโครงสร้างเดิมหมดเลย นะครับรับประกันให้นะครับ รับประกันให้เหมือนรถใหม่นะครับอยากได้กระบะ 1.9 แบบนี้ก็ประหยัดน้ำมันนะโทรมาได้เลยนะครับตัว Z นะครับศูนย์บริการทั่วประเทศนะครับ ยางอะไหล่ท่อทุกอย่างลูกหมากเดิมหมดเลยนะครับนี่สภาพเดิมสวยบันไดข้างมันเหยียบนะครับ แล้วก็ ซุ้มล้อป่องล้อทุกอย่างครับนี่สภาพเดิมๆนะครับนี่เดิมนะ แล้วดูด้านในครับ เบาะได้เป็นเบาะหนังมีแอร์หลังให้ครบนะครับเบาะหนังมีแอร์หลังมีพนักพิงแขนให้นะครับนี่สภาพเดิมสวยครับ ดูดิครับหนังยังกริบยังใหม่นะครับ สภาพเดิมสภาพสวยนะครับ สวยกริบเลยนะครับตัวถังยกดูแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมเดิมนะครับเดิมป้ายแดงเลยนะครับมีพรมให้ด้วยนะครับนี่พยางกันรองกันเลอะมีครบ หัวน้องของน็อตโครงสร้างนี่ครับเดิมๆซอกทุกอย่างดูเลยครับรับประกันให้นะครับขายมา25 ปีนะครับเราขายมาเรามีที่ตั้งของตัวเองนะครับนี่เบ้ากันรอยมีครบ ด้านในนะครับเบาะเป็นเบาะหนังปรับแมนนวลนะ กระจกปรับไฟฟ้านะครับพวงมาลัยเป็นบุนุ่มจากประชับมือไม่ลื่นนะครับ รับสายวางสายได้ไม่พอครับ มีล็อกความเร็วได้ด้วย cruise control คุ้มมากนะครับเกียร์ออโต้อีกนะครับ ได้เกียร์ออโต้มีตัวล็อกความเร็วด้วยนะครับ คุ้มเลยนะครับ ครบครบจอ touch screen กล้องหลังกล้องถอยนะครับ สภาพสวยงาม อ่ะคันนี้เอาไปครับ699,000ปี 22 นะครับเป้มีประมาณ 4-5 คันเลยนะ ถ้าเป็นตัวสเปคแบบนี้นะครับ เครื่องเดิมสภาพสวยเอาไปดูห้องเครื่องกันนะครับ เกียร์ออโต้นะคันนี้นะครับ สภาพใหม่มากดูดิครับแป้นเบรกใหม่กริบ ไม่มีน้ำท่วมนะครับรับประกันการันตีให้นะครับ คันนี้สภาพสวยงามเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน นะครับฝากระโปรงเปิดมาสภาพสวยงามนะครับคานหน้าสภาพเดิมนะครับกรองอากาศโครงสร้างทุกอย่างเดิมนะครับนี่ไฟหน้าไทโคริโตเห็นไหมครับของแท้ของเดิมนะครับหม้อพักหม้อน้ำรอยมาร์คซีกับไฟแดงยังอยู่ดูดิครับนี่เดิมทั้งหมดเลย นะครับแผ่นเพจอยู่ครบ แผ่นเพจอยู่ครบครับช่างเป้พาดูแบบละเอียดแบบนี้นะครับนี่แก้มทุกอย่างเห็นไหมเดิมๆนะครับเงินเดือน 25,000 26,000ซื้อได้คนเดียวจบนะครับถ้าเงินเดือนไม่ถึงก็กู้ร่วมได้หรือถ้ามีดาวก็ได้เหมือนกัน นะครับสภาพสวยมากนะครับ เครื่องเดิม 1.9 DDI ดูครับเครื่องยังใหม่กริบนิ่งๆเลยนะครับ เซนเซอร์ทุกอย่างใช้งานได้ปกติระบบเบรก ABS 4 ล้อนะนี่1 2 3 4น้ำมันเบรกทุกอย่างอยู่ครบตามระดับเทอร์โบนะครับใช้งานได้ปกติเครื่องไม่แกะไม่ไขนะครับ เครื่องถึกทนนะครับแบบนี้อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับแก้มทุกอย่างสภาพเดิมเลยเห็นไหม สวยเดิมฝาทุกอย่างเดิมๆนะครับนี่เดิมนะ อ่ะใครสนใจนะครับโทรหาเป้เลยนะครับคันนี้ 0947894848 ครับ4ประตูออโต้คันนี้นะครับรถสภาพสวยเดิมนะครับเป็นรถปี 22 ไมล์แค่ 18,000หมุนรถใหม่ป้ายแดงมี warranty ศูนย์ให้นะครับเป้แถมให้เลยนะออกได้นะซื้อสดและซื้อผ่อนนะครับจัดได้เลยสนใจวันนี้โทรหาเป้เลยครับ 0947894848 ครับ